มือถืออาจสร้างบาปให้เราทุกวันโดยที่เราไม่รู้ตัว แค่เลื่อนแค่แชร์แค่คอมเมนต์แต่ผลมันอาจจะหนักกว่านั้นค่ะ รู้ไหมว่ามือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน อาจกำลังสะสมบาปให้เราโดยที่เราไม่ทันสังเกต บางคนใช้มันเพื่อเปิดดูสิ่งฮารอม เพื่อคอมเมนต์หยาบใส่คนอื่น เพื่อโพสต์ล้อเลียนศาสนา เพื่อแชร์คอนเทนต์ที่นำไปสู่ความผิด แม้แต่การอ่านโพสต์แล้วหัวเราะกับบาป ก็อาจทำให้หัวใจของเรา ชินกับสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่รัก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่ชี้นำไปสู่ความชั่ว เขาจะได้รับบาปเสมือนผู้ที่กระทำมัน โดยที่บาปของผู้กระทำจะไม่ถูกลดลงเลย ในอัลกุรอานซูเราะห์อันนูรอายะที่ สิบเก้า แท้จริงผู้ที่อยากให้ความชั่วแพร่ไปในหมู่ผู้ศรัทธาจะได้รับบทลงโทษอันเจ็บแสบทั้งในโลกนี้และอาคิเราะห์น่ากลัวไหมคะ การแชร์โพสต์ผิดอาจพาเราไปเจอบททดสอบในโลกหน้า ดังนั้นก่อนเราจะกดดู กดแชร์ กดคอมเมนต์ ขอดูหัวใจก่อนว่าเราทำเพราะอะไร เพราะมือถืออาจเป็นเครื่องมือของอิบลีส หรือเป็นสะพานสู่สวรรค์ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันทำอะไร คิดก่อนแชร์ กลั่นกรองใจก่อนคอมเมนต์ เลื่อนผ่านสิ่งฮารอม ไม่เสพติดมัน มือถืออยู่ในมือเรา แต่สุดท้ายมันจะเป็นหลักฐานแห่งวันสอบสวน